สวัสดีครับอยู่กับ Cameraman กันอีกแล้ววันนี้พี่จะพามาลง สตอรี่ใหม่ อัปเดตวันนี้เลย พี่ก็อัดคลิปแต่พี่ผ่านแล้วนะ โอเค ตัวที่พี่ใช้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ผ่านไม่ยากครับผ่านไม่ยากขอแค่มีตามเซตที่พี่ลง โซโล่คนเดียวสบายบอกเลยสบายมากเลย ตัวที่พี่ใช้ก็จะมี นี่นะครับหนวดดำหนวดดำหกดาวคูมะ ฟีเซอร์ แล้วก็กิลกาแมสตามด้วยเออร์วินบัฟแล้วก็คานอฟาร์มเงิน ส่วนลูกแก้วนั้นก็จะใส่ตามนี้เลยนะครับบรอมบอมเพิ่มเพิ่ม damage ตั้งต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ให้บัฟนะครับ ส่วนลูกแก้วฟรีเซอร์ก็แน่นอนใส่ให้ฟรีเซอร์ damage ก็จะบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์อัปเกรดก็จะบวก หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกแก้วฟรีเซอร์นั่นเอง ส่วน orb ลดเงิน หนึ่งร้อย ก็จะใส่ให้คานอนะครับ ส่วน rune ไฟอันนี้ก็จะใส่ให้กิลกาเมสนะครับ กิลกาเมสนี่สำคัญนะครับ ต้องใช้ด้วยล่ะ โอเค นี่ครับอย่าลืมนะ ไป พี่ก็จะพาไปดูกันเลยนะครับสำหรับด่านที่พี่เล่นถึงก็จะเป็นด่านสุดท้ายของ dungeon ใหม่แล้ว โอเคนี่ครับด่านหก ไป เราไปดูกันเลยไม่ยากจริงๆนะครับ ลงง่ายๆชิวๆเดี๋ยวพี่จะค่อยๆเล่นลงตาม step ตามที่พี่ลงได้เลยนะครับ ยังไงก็ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีผิดพลาด ประการได้ถ้าน้องๆลงตามที่พี่ลงใช้ตัวละครที่พี่มียังไงก็ผ่านครับ ไปกัน โอเค เริ่มแรกเราก็เลือก normal เลยนะครับอย่าเล่นโหมด extreme นะ ไม่ผ่านแน่นอน พี่รับประกันว่าไม่ผ่านแน่นอน โอเค กิลกาแมสนะครับ ตัวสำคัญเลยลงปิดทางออกไว้เลยนะครับ ลงไว้ตรงนี้แล้วก็ทิ้งเจ้ากิลกาแมสไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็นี่นะครับ ตรงเป๊ะ วางตรงนี้แล้วเราก็ปล่อยเจ้ากิลกาแมสไว้อย่างนั้นเลย แล้วเราก็จะมาทำการลงเจ้าคานอฟาร์มเงิน นี่นะครับ ลงตามปี้เป๊ะๆเลยนะครับ ลงตามพี่เป๊ะๆตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ โอเค นี่เลยครับ แล้วก็เอาเอ็กคานอมาลง นี่เรายืนตรงนี้ได้เลยนะ ยืนตลอดไม่ต้องเดินไปไหนละนะ เรายืนตรงนี้ เท่านี้แหละครับ ง่ายครับ ลงอยู่แค่ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ เราก็ลงรอเงิน รอเงินแล้วก็ลง รอเงิน โอเค พี่จะกอไปกันนิดนึงนะโอเค เราก็อัพเอ็กคานอจนเต็มตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วเราก็มาอัพอีกตัวหนึ่งให้ไปที่ขั้นสามนะครับ ยังไม่ต้องเต็มเราก็ดูว่า monster เดินมาถึงหรือยัง monster เดินมาถึงหรือยัง โอเค นี่ครับ เราจะมาเดินมาถึงตรงโขดหินนี่ตรงนี้ เราก็จะดูนะครับ แล้วเราก็จะลงฟรีเซอร์ในตัวถัดไปนะครับ นี่เราก็ดูก่อนนะครับ เราเช็ค monster ผ่านง่ายครับ ไม่ยาก แค่ลงตามที่พี่ลงเท่านั้นนะครับ โอเค อันนี้พี่ก็จะรอ รอ แล้วก็นี่ครับฟรีเซอร์มาแล้วพี่ก็จะลงตรงนี้เลยนะครับนี่ ชึบชึบนี่ครับ ลงไปเลยแล้วเราก็มา อัพคานอต่อครับ wave นี้โอเคเราก็อัพคานอตัวนี้นี่ครับ อัพแค่ขั้นนี้นะครับอัพแค่ขั้นสาม อัพแค่ขั้นสาม นี่ครับอัพแค่ขั้นสามแล้วเราก็จะมาอัพฟรีเซอร์จนเต็มนะครับ เราจะมาอัพฟรีเซอร์จนเต็ม โอเคนี่ครับเราก็จะอัพฟรีเซอร์รอให้ฟรีเซอร์จัดการรอเปลี่ยน wave นี่ครับอย่าลืมนะอัพแค่ขั้นสามนะครับแล้วก็มาอัพฟรีเซอร์ไม่มีตัวหลุดแน่นอนนี่อัพให้ทันพออัพปึ๊บวงกว้างขึ้นมันก็จะตีตัวที่หลุดไปได้นะครับนี่ครับเรียบร้อย เราก็จะอัพฟรีเซอร์ให้เต็มเลยนะครับ โอเค เออรับฟรีเซอร์ให้เต็มเดี๋ยวพี่จะไปช้าๆนะก่อนบ้างเล็กน้อยแต่จังหวะไหนไม่ก่อนนี่ครับอัพให้เต็มโอเค แล้วเราก็ทำการฟาร์มเอ็กคานอต่อเลยโอเค โอเคผมก็จะลงเอ็กคานอสี่ตัวนะครับโดยตัวที่สี่ยังอัพไม่ตันนะครับผมก็จะหยุดมาลงเจ้าคูมะก่อนนะครับโดยการลงเจ้าคูมะนี้ก็จะอัพให้เป็นขั้น ที่สามารถตีตัวแอร์ได้นะครับโอเคอันนี้เราก็จะรอเงินจนกว่าจะอัพเห็นไหมครับ เอ็กคานอตัวที่สี่ของผมยังไม่อัพตันโอเค อันนี้รอเงินครับรอเงิน ลงตามนี้ผ่านได้สบายนะครับโอเคอันนี้ผมก็จะรอเงินโอ้ทำไมพูดรอเงินเยอะจังใช่คานอต้องรอเงินมันจำเป็นโอเคนี่ครับผมก็อัพ เราก็รอ wave next เราก็จะได้เงินมานี่ครับได้มาแล้วเราก็อัพไปเลยแล้วเราก็มาอัพเอ็กคานอตันปึ๊บแล้วเราก็จะลงตัวที่ห้าไว้ตรงนี้นะครับ การลงตัวที่ห้านี้อัพให้เป็นขั้นที่สามนะครับโดยเหลือไว้เหมือนเดิม อัพแค่ขั้นสามนะครับอันนี้เราก็จะรอเงินนะครับ พอลงขั้นสามเสร็จเราก็จะไปวางเจ้าหนวดดำนั่นเองโอเคอันนี้เรารอเงิน รอเงินอีกแล้วทำไม part นี้พูดแต่รอเงินเพราะมันต้องรอจริงๆนี่นะโอเครอเงินอีกเอ้ารอเงินอีกแล้วโอเครอต่อไป นี่ครับใกล้แล้วเราก็จะรอรออีกแล้วเหรอนี่ไงครับมาแล้วกดเลย โอเคอันนี้เราก็รออีกแล้วครับรอเงินลงเจ้าหนวดดำนั่นเองโอเคมันจะ next wave พอดีจังหวะมันก็จะ next แล้วก็ กดอัปเกรดไปให้เท่าที่มันจะ slow ได้ก็คือขั้นที่สองนะครับพอมัน slow เราก็ตั้งเป็น last เลยนะครับ แล้วเราก็ทำการมาอัพเอ็กคานอให้ได้ทั้งแปดตัวเลยนะครับ ตอนนี้แหละเราก็ง่ายแล้วครับรออย่างเดียวครับรอรอแล้วก็รออย่างเดียวนี่ครับ ผมก็ยังจะรอฟาร์มเงินโอเครออัพเอ็กคานอให้ครบแปดตัวไปกันด้วยความเร็วเลยดีกว่านะครับ โอเคพอเราลงคานอครบแปดตัวแล้วเราก็มาลงตัว buff กันเลยดีกว่านะครับ buff damage เราก็จะลงตัวแรกที่ตรงนี้เลยนะครับเราก็อัพไปเลยโอเคแล้วเราก็รออีกแล้วครับนี่ครับ อันนี้ผมกลัวพลาดเลยต้องเช็คหน่อยนะรัศมีเพราะว่ามันขายไม่ได้ โอเครอเงินอย่างเดียวครับ part นี้ได้แต่รอเล่นแบบชิวๆนะครับ ตาหนึ่งก็จะตกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้นะครับ โอเคไม่ถึงชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งก็สามารถผ่าน story ได้แล้ว โอเคนี่ครับผมลง buff ไปสองตัว แล้วผมก็จะลงคูมะแล้วนี่ครับก็รอลงไปอีกตัวหนึ่งนี่ครับอัพคูมะ อัพคูมะแค่ขั้นที่ตีตัวแอร์ได้นะครับ ไม่ต้องอัพไปมากกว่านี้มันสิ้นเปลือง โอเคนี่เลยครับเราจะอัพคูมะไปให้ครบแปดตัวเลยนะครับ เราจะลง นี่ครับเราก็ลงเอวินเลย ตอนนี้ก็สบายแล้วครับ พอลงเอวินครบปุ๊บเราก็จะลงคูมะต่ออีกสี่ตัว เอ้ยผมพูดวนไปวนมาวะโอเคไม่เป็นไร เพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะการลงตัวละคร ยังไงก็ผ่านแน่นอนสามารถใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกด่าน ลง step นี้ผ่านแน่นอนครับ โอเคนี่ครับ อัพคูมะแค่ขั้น สามพัน ที่ตีตัวแอร์ได้เท่านั้นพอนี่ครับ อัพไป อัพไปเป็นไงครับ อึบอัพไปนี่ครับ อัพไปพอลงครบแล้วเราก็จะ พอถึง wave สิบห้าปุ๊บเราลงคูมะครบแปดตัวนะครับ เราก็จะขายเอ็กคานอทิ้งไปนะครับ หรืออาจจะลงฟรีเซอร์ก่อนก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเลยครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืม buff นะครับ นี่ครับ buff อย่าลืมนะครับ แล้วเราก็จะทำการ นี่ครับเห็นไหม ขายฟรีเซอร์ทิ้ง นี่ไง ขาย ขาย โอเค แล้วก็จะมาอัพคูมะที่เหลืออยู่ โอเค แล้วก็ขาย ขาย ขาย ขายอีกตัวหนึ่งนี่เราก็จะได้เงินมาจำนวนหนึ่ง เอาละครับ ตอนนี้เราก็ลงฟรีเซอร์ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงแท่นนี้ลงให้ครบแปดตัวเลย เราจะไปด้วยความเร็วเลยนะครับ ไปกัน โอเค เมื่อเพื่อนๆลงฟรีเซอร์เสร็จแล้วเพื่อนๆก็อย่ามาลืมขายเจ้ากิลกาแมสนะครับ ตอนบอสออกมานี่เรามาขายแล้วเราก็กดอัพไปแล้วเราก็รอเหมือนเดิมครับ รออย่างเดียวเลยนี่ครับ อัพ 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 เท่านี้เราก็เสร็จแล้ว โอเค อาจจะมีตังเหลือนะครับ เราก็มาอัพคูมะให้เป็นขั้นห้า ขั้นต่อไปน่าจะขั้นห้าใช่ไหมครับ ที่ใช้ตังสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โอเค แล้วก็นี่ครับบอสเลือดสี่ล้าน สี่ล้านห้า โอเค ใช่ไหมน่าจะสี่ล้านห้านี่ครับ แล้วเราก็ขายเจ้าหนวดดำได้เลยนะครับ พอบอสโดน slow แล้ว เราขายหนวดดำได้เลย แล้วเราก็ยืนรอเท่ๆเลยครับ ยืนรอเท่อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องกด buff ด้วย พอบอสเลือดเยอะมากเห็นไหมครับ คูมะอัพแค่ขั้นสี่ครับ จะมีแค่สองตัวที่อัพขั้นห้านะครับ บางทีก็อาจจะได้ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับขั้นห้า โอเค ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนี่ครับ เลือดบอสก็จะลดเรื่อยๆเลย โอเค อันนี้เราก็จะมาดูการตายของบอสกัน และเราก็จะได้ปีกสีทองมาสวยเท่เอาเรื่องเลย โอเค เป็นยังไงครับ ง่ายใช่ไหม โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูปีกสีทองกันรอบอสตายก่อนแล้วกัน มา จังหวะนี้ก็จะไม่กอแล้วกัน ปล่อยให้วิดีโอมันไหลไปแบบนี้ เฮ้ย โอเค เห็นเลือดบอสไหมเราก็ buff buff ที่สำคัญอย่าลืม buff นะครับ โอเค ผ่านแน่นอน มีเซตตามนี้ เพื่อนๆอาจจะถามว่าใช้ตัวอื่นแทนได้ไหม มันอาจจะยากหน่อยนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่ง่าย อาจจะใช้แทนได้ก็คือตำแหน่งของฟรีเซอร์ อาจจะลองเอาตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาลองกันได้นะครับ แต่ยังไงก็ฟรีเซอร์น่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับ โอเค ส่วนตัวอื่นตำแหน่งของคูมะ คูมะอาจจะใช้ตัวใหม่แทนได้เหมือนกันนะ แต่ฟรีเซอร์น่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะ เพราะฟรีเซอร์นั้นวงกว้างมากนะครับ สำหรับคูมะอาจจะใช้ตัวใหม่มาแทนได้นะ พ่อของคิรัว คือน่าซิลเวอร์ใช่ไหมโอเค เป็นไงครับ ผ่านแน่นอน นี่ไงบอสจะตายแล้ว ถ้าคูมะลองเอาซิลเวอร์มาแทนได้นะครับ เผื่อจะผ่านนะ เผื่อคนไม่มีคูมะ แต่การอัปเดตนี้คูมะมาทั้งวันเลยนะ เพื่อนๆก็น่าจะมีกันแล้วนั่นแหละ เป็นไงครับ นี่จะผ่านแล้ว โอเค เราไปดูปีกเท่ๆของเขากันเลยดีกว่า ไปกัน เป็นไงครับ นี่ไงได้มาแล้วจะปีกสีทองจากสตอรี่ใหม่ โอ้ยลิ้นพัน ขออภัยนะครับ เป็นไงครับ หล่อเท่บินโชว์ซะหน่อยเลยเป็นไง ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝากแชร์ไปทั่วโลก ฝากแชร์ไปทั่วจักรวาล ฝากแชร์ไปทั่วทุกดวงดาว ให้ทุกคนได้รู้นะครับ ว่าพี่เล่นเกมอยู่ที่ตรงนี้ช่องนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ พี่จะไลฟ์สดทุกตอนเย็นเลยนะครับ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ายังไงก็อย่าลืมมารับชมตอนพี่ live stream กันด้วยนะครับ ไม่ว่าพี่จะเล่นอะไร น้องๆก็อย่าลืมเข้ามาทักทายกันด้วยนะ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ